<laughs> สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอาหน่อไปแกงนะครับ โอ้นี่หน่อไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยของเราสีสวยงามมากนะครับ โอ้ยนี่หน่อใหญ่มากนะแต่มันอยู่ลึก วันนี้วันที่ 21 กุมภาปี 68 นะครับ นี่หน่อยกออก เดี๋ยวหน่อนี้เอาไปก่อนไปดูกอนู้นดีกว่า นี่ไม่เอาเปลี่ยนใจ นี่ โอ้โห นี่ก็มีอีกหนึ่งหน่อโอ้โห โอ้นี่ก็ใหญ่นะแต่มันอยู่ห่างไปหน่อย เอาเสียดายเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปกอนู้น นี่ นี่ นี่โอเค หน่อติดกันอย่างนี้มีสองหน่อให้เลือกนะครับ โอ้จะเอาหน่อไหนดีเนี่ย โอ้หน่อใหญ่นะเนี่ยแต่มันอยู่ลึก โอ้ ใหญ่มาก สวยมาก แกงพอดีเลยจัดไปเลยเนี่ยสองหน่อนี้ สองพันหน่อนี้ไผ่หกจักหวานหอมกลิ่นใบเตยหน่อกินดิบได้ไม่ขมนี่ออกนอกฤดูได้ด้วยนะครับ แซ่บแล้ววันนี้สังหาร สวัสดีครับนี่ไผ่หกจักหวานหอมกลิ่นใบเตยของเรา วันนี้จะมาตัดหน่อไปแกงโอ้ ใหญ่นะเนี่ย แกงแกงแกง โอ้โหนี่ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 68 นะครับนี่ นอกฤดูก็ออกหน่อนะจ๊ะกินดิบได้ไม่ขมนะไผ่หกจักหวานหอมกลิ่นใบเตย นี่เห็นไหมขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ โอ้ยไปแกงใส่เห็ดเนาะ หน่อเดียวไม่พอ ต้องสองหน่อ นี่ใครอยากได้ต้นพันธุ์สั่งซื้อมาได้นะ ตอนนี้เหลือ แบบ350 บาท ไผ่หกจักหวานหอมกลิ่นใบเตย หน่อกินดิบได้ไม่ขม เอาไว้ดีไหมเนี่ยหน่อเนี่ย เอาแค่หน่อข้างในออก เอาหน่อนี้ไว้ดีกว่า เนาะเอาหน่อใหญ่ไปกินเดี๋ยวไปหากออื่นเพิ่ม โอเคสวัสดีครับ